เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Binance ได้ประกาศว่าจะไม่สนับสนุนการลดหย่อนภาษี Luna Classic LUNC ให้กับสปอตหรือการซื้อขายแบบมาร์จิ้นในการแลกเปลี่ยน ข้อเสนอการกำกับและดูแล Luna Classic LUNC 3568 และ 4159 ถูกส่งผ่านเพื่อเพิ่มภาษี 1.2% สำหรับธุรกรรมออนไลน์ทั้งหมดที่มีความสูงของบล็อกที่ 9,475,200 อย่างไรก็ตามการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้รับการจัดสรรผ่านสมุดคำสั่งภายในและไม่ได้ชำระแบบออนไลน์ เฉพาะการฝากและการถอนเท่านั้นที่ลงทะเบียนในเครือข่าย เพื่อให้แน่ใจว่าการค้าขายรวดเร็ว DEX อนุญาตให้ผู้ใช้ซื้อขายแบบออนไลน์ได้ ดังนั้นจะใช้การหักภาษี 1.2% แต่การแลกเปลี่ยนอื่นๆ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปตามผู้นำของ Binance นอกจากนี้กระดานเทรดคริปโตยักษ์ใหญ่อย่างKuCoinยังได้ประกาศเมื่อวันพุธว่าจะสนับสนุนการลดหย่อนภาษี แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้ประกาศว่าจะใช้ภาษีกับการซื้อขายหรือไม่ แต่ยืนยันว่าจะใช้กับการถอนเงินและการฝากเงิน แต่ในความเป็นจริงแล้วการแลกเปลี่ยนทั้งหมดจะต้องสนับสนุนการหักภาษีสำหรับการฝากและการถอนเงิน เนื่องจากพวกเขาลงทะเบียนออนไลน์ระหว่างการแลกเปลี่ยนและกระเป๋าเงินของลูกค้า ไม่ว่าจะประการใด ๆ ที่มีการแลกเปลี่ยน การสนับสนุนภาษีเป็นเพียงตำแหน่งการประชาสัมพันธ์ แต่อย่างไรก็ตาม Binance ไม่ได้ให้ข้อมูลใหม่ว่าจะให้ความสำคัญกับการค้ามากเท่าใด แฟตแมนเทอร่าตอบกลับการประกาศของKuCoinยืนยันว่าคุณจะไม่สามารถยกเลิกได้และจะไม่มีการแลกเปลี่ยนใดที่จะสนับสนุนการลดหย่อนภาษีในการซื้อขายKuCoinใช้ประโยชน์จากความสนใจที่เพิ่มมากขึ้น การมีส่วนร่วมกับชุมชน Luna Classic เพื่อเก็งกำไรในอนาคต อย่างไรก็ตามการแลกเปลี่ยนครั้งเดียวของ MEXC Global รองรับการ burn ใน spot trade ทั้งหมดในช่วงเวลาจำกัดค่าธรรมเนียมการแลกเปลี่ยนกับคู่ Luna LUNC ได้รับการอัปเดตเป็น 1.2% ในวันที่ 3 กันยายน และจะดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน ค่าธรรมเนียมการซื้อขายทั้งหมดจะถูกเผาทุกวันและแสดงการ burn บนเว็บไซต์ MEXC และสำหรับเพื่อนๆและนักลงทุนท่านใดที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมสำหรับนักลงทุนที่มาชมคลิปนี้ต่อสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ